มาดูเด็กคริสเตียนป .2 และป .3 ซ้อมบอลกันครับ วันนี้เริ่มต้นจากการซ้อม skill ครับ หลังจากนั้นครูสุวิทย์ก็จะแบ่ง 3 ต่อ 3 หรือว่า 3v3 เพื่อฝึกเด็กๆนะครับ
ไม่ไหวเปียกรีบส่งเจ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 เอายังไงส่งกลับมาไอ้เปียกมาติดติดติดเจเจเร็วหน่อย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 โอ้ยเปียกนะคะเปิดมาแล้วครับยิงไกลโดนครูเรียกเขามามันก็ทำให้มันได้ด้วย เออ เข้าไปแล้วแบบย้อยย้อยๆอ่ะเนี่ยไอ้เปียกของแม่เปียกแกจับบอลดีๆนะเว้ยไอ้เปียกเร็วๆวางเท้ารีบยิงสิวะไอ้เปียกเออยิงไปหาพระแส
หลังซ้อมเสร็จอาจารย์ก็เด็กๆทุกคนมาชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะครับ หลังจากที่กินไข่และนมมาสักพัก
น้ำหนักจะเท่าไหร่ครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยครับ
ใช่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยประมาณยี่สิบ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับยี่สิบหกจุด
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ด
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
โอ้โหน้ำหนักร้อยกว่า
ยี่ห้าจุดหก
ใบแดงครับ ไม่ใช่
และนี่ก็คือบรรยากาศการซ้อมใครชอบก็ช่วยกดชอบและช่วยกดติดตามด้วยนะครับ